มาให้กำลังใจแม่หน่อยสิ ดูสิ แม่ปอกเองกับมือเลยนะ แม่ทำเองกับมือเลยนะ
จะไปไหน
เดี๋ยวแทนโชว์ทุเรียนยักษ์ก่อน
ฮะ
โชว์ทุเรียนยักษ์ก่อน เดี๋ยวโชว์ทุเรียนยักษ์ใหญ่ก่อน โชว์ทุเรียนยักษ์ใหญ่ๆ
จะได้เป็นยาเขียว
อ่ะ
ลูกอมเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่ดวงกินแซ่บอีกแล้วค่ะ วันนี้แม่ดวงมีทุเรียน ใหญ่กว่าหน้าแม่ดวงอีกค่ะ ดูสิคะ นูมาดูสิลูกมา มาช่วยแม่ปอกมาลูกมา
หนาวหนาว
เอาโทรศัพท์แม่มาหน่อยแค่นั้นอ่ะ ใช่ มา โอ้ เก่งมาก วันนี้ได้ทุเรียนมา4 กิโล 2 ขีดจ้ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนอ่ะค่ะใกล้ข้างในสวัสดีค่ะ พบกับน้องน้ำหอมกับแม่ค่ะ วันนี้จะมาปอกทุเรียนใส่จานใหญ่ๆกันเลยจ้าอ่ะมาหนูหลบแม่ก่อนสิลูกอ่ะหนูยืนอยู่ด้านข้างแม่ก่อนนะ อยู่ตรงนี้นะลูกนะ วันนี้จะพาปอกทุเรียนมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ข้างๆมาให้กำลังใจแม่ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ วันนี้แม่จ๋าจะปอกทุเรียนแล้วนะแทนแทนกรีดมาเองจ้ะ กรีดมาเองเลยนะเนี่ยกรีดมาเองกับมือ มันสิได้เรื่องบ่ล่ะ โอ้ยไอ้ยะ ฝึกกลยุทธ์
ระวังเลือดออก
โอ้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 ย
ระวังเลือดออก ระวังเลือดออก
จ้า เด้อ ฝึกกลยุทธ์
ระวังเลือดออก
อัน จะรอให้สุกไปกว่านี้เนาะ
โอ้
เขาก็ไม่ยอมค่ะตัวเล็กเขาร้องห่มร้องไห้จะกิน
โอ้ จะมอกแรงจะออกจะมา
แม่ก็เลยแบบ ปอกเลยค่ะที่จริงใจจริงอ่ะ ใจจริงแม่จะปอกพรุ่งนี้ค่ะ โอ้ย โอ้ย
โอ้ย มาขอดูเลือดออกหน่อย
โอ้โห ไม่มีค่ะไม่มีเลือดค่ะไม่มีมีแต่ทุเรียนนี่แหละหนูหลบสิ โอ้ย
แม่มันจะมีเลือด
<laughs> มีแต่หนามทุเรียนนี่แหละค่ะหนูหลบเด้อหนูหลบเด้อหนูหลบค่ะ
คุณหนาม
คุณหนามนะเนี่ยคุณหนามนะเนี่ย คุณหนามแข็งมากแล้วนะ
คุณตา
คุณตา <laughs> คุณทุเรียนเหรอคุณทุเรียนเป็นคุณตาเหรอ
ฉันชูเรียกคุณตาไหม
จ้าเราไปซื้อมาไงลูก
อ๋อ
ซื้อมา โล160 บาทค่ะ เอ้า
ลอยไปตลาดมา
จะ ใช่เราไปตลาดเช้ามาเมื่อเช้าค่ะ แล้วน้องก็ได้ที่ทุเรียนมาใช่ไหมลูกโอ้ยพี่น้องเอ้ยปอกจังไดล่ะนี่นะ
หนูกินไก่หมด
หนูอยากกินใช่ไหม
หนูกินไก่หมดเจ็ด
อ๋อเหรอ
หนูเก่ง
แสบกว่าเนาะนี่เนาะซิบมึงก่อนเด้อ
โอ้แต่มอกลอยเป็นดอกจะบอก
มันก็แสบอยู่หั่นล่ะเนาะของแพง 4 โล 2ค่ะหน่วยนี่อีหล่าเอามือออกไปไกลแม่เด้อ เอามือหลีกแม่ไปเด้อ ไม่ใช่มืออาชีพนะลูก พี่มา พี่ดูหน้าให้แม่หน่อยมีตัวหนังสือวิ่งไหมตัวแดงๆวิ่งไหมหวานเกตดูให้แม่หน่อย มีไหมเห็นหน้าแม่กับทุเรียนไหม ชัดไหมลูก มาดูสิแม่ปอกเองกับมือเลยนะเนี่ย แม่กรีดแล้วแม่ก็เข้ามา ดูดิสวยไหมลูก
สวย
สวยไหมมาให้กำลังใจแม่หน่อยสิดูสิแม่ปอกเองกับมือเลยนะ แม่ทำเองกับมือเลยนะ
จะไปไหน
เห็นไหมคะ ปอกเองกับมือเลย
แม่ กินอ่ะ
เดี๋ยวแม่จะปอกให้หนูกิน เดี๋ยว มือแม่กะสั่น เห็นบอกทุเรียนจ้ะพี่น้อง โอ้ยสวยมากเลยสวยมากเลยสวยมากเลยลูกเอาเทฝุ่นออก เดี๋ยวโชว์พี่โชว์น้องก่อนสิโชว์พี่โชว์น้องกันเด้อลูกหลาเด้ออ่ะแม่โซ่ไปอีสักละอีหลาอย่าเพิ่งกินเด้อแม่เด้อโซ่สักก่อนนะลูกเด้อโชว์ความงามก่อนเด้อลูกเด้อ โชว์ทุเรียนก่อนนะลูกเนาะ
ค่ะ
จ้ายังลูกยังไม่สวัสดีนะลูกนะเราสวัสดีรอบเร็วรอบแรก โอ้ยเฮาสิสวัสดีอีกเทื่อนึงก็ตอนจบคลิปนะลูกเนาะ หนูเอามือไปไกลแม่จ๋าสิ หนูอยากกินอันไหนหนูก็กินไปเลย แม่ว่าจะปอกพรุ่งนี้แหละแม่อยากกินให้นิ่มกว่านี้ไงแต่อันนี้มันก็พอดีแหละ ใส่กลยุทธ์พลังภายในคักได้พี่น้องจ๋าเอาอย่าเพิ่งยกนี้จากแม่ที่ล่ะยกไปยัง โซ่พี่โซ่น้องก่อนลูกโซ่พี่โซ่น้องก่อนอีแม่ ก็จังสั่นล่ะเนาะจะควบเนี่ยแม่ โซ่พี่โซ่น้องให้เพิ่นเห็นนำพี่อีหลามาอยู่พังนี่อีหลามากินให้เพิ่นเห็นก่อนเนี่ยไว้ นั่งมายืนอยู่ข้างๆแม่ฟังนี่มายืนอยู่ตรงนี้ เร็ว ให้แม่เพิ่นเห็นอีหลาเนี่ยไว้ มายืนอยู่ข้างหน้าตรงนี้แล้วก็หันหน้าไปทางโน้น นั่นแหละ โอ้ยเนาะเปลือกกะหนาให้หนาขาดทุเรียนกันเลย กินง่ายบ่ล่ะลูก มันคือติดเปลือกแท้ มันบ่ได้ร่อนเปลือกปานใดมันยังเป็นเนื้อแบบว่ากรอบนอกนุ่มในจังซี่นะแต่อีแม่นี่บ่มักเด้อค่ะเด้อกรอบนอกนุ่มในบ่ค่อยมักปานใดแต่ว่าคุณแม่นี่สิมักแบบนิ่มนิ่มกำลังกินค่ะ อ่ะด้วยลูกน้อยอยากกินเนาะลูกเนาะอีหลาอยากบ่ลูกบ่ เละเบิด <laughs> ไม่ได้ปอกง่ายมาดอก <laughs> เดี๋ยว
ไม่บอก
แม่ก็อยากบอกให้ลูกกินงามๆอยู่แล้ว แม่ก็อยากบอกให้หนูกินสวยๆ แม่ก็ชอบสวยๆงามๆหนูกินอร่อยแม่ก็ชอบใจแล้ว เนาะ หนูกินอร่อยเนาะ
หนูไม่ร้องโรงเรียนให้
เต็มไป หนูไม่ร้องหรอกหนูไปโรงเรียนแล้วหนูไม่ร้องไห้วันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ วันนี้วันเสาร์หนูไม่ร้องหรอกเพราะว่าหนูอยู่กับแม่อยู่ที่บ้าน อ่ะ จ้ะคู่ที่สองนะคะเนาะ คู่ที่สองผ่านไปจ้ะ หวานมัน หอม ไม่แม่บอกว่าทุเรียนมันหอม <laughs> ใช่ล่ะ โอ้ย ถ้าให้มัน เละกว่านี้นะลูกพรุ่งนี้จะปอกง่ายมากมันจะร่อนปื๊บปื๊บออกมาเลยนะเนี่ย ใช่ล่ะ โอ้ยพูดหน่อยทู่เน็ตเถอะเนาะ มึงนะลูกหลา มันคือหน่อยคือเน็ตเถอะอีแม่
แม่กินด้วยเดียว
โอ้ยอันไหนหน่อยนึงอันไหนหน่อยก็เอา ซื้อบักทุเรียนจะมันเสียเปรียบคักเด้อปีนี้ซื้อบักทุเรียนยามใดก็บ่ได้ดีจักเที่ย ไปกินกับเอื้อยซะไป กินซะเด้อ ให้น้องกินด้วยลูก โทรศัพท์ให้ดัง ซื้อมาเปลือก บักจังคัก บัดที่เขาเจ้าเลือกจังใด เขาคือได้อัน ทั้งเปลือกทั้งย้วนนั่น คุ้มค่าว่าซั่น เป็นคือข่อยบ่ผู้ใดก็เลย ผู้ใดเป็นคือข่อยก็เว้ามาเด้อ เป็นเอ็นเบิดอรรถ
ไม่เรียนนี้
กินก็กินไปเลยลูก เป็นไงล่ะแตกสะซ่ายายังเลยติ โอ้ ผู้ใหญ่บ่ค่ะ มันบ่หล่อน เพราะว่ามันเป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มใน เพราะว่าลูกอยากแฮงจ้ะ ได้เรียบร้อยแล้ว อีหล่าเพิ่นอยากแฮง ก็เลยต้องมาปอกให้นางกิน แต่มันก็สุกอยู่ดอก เบิ่งพี่น้อง เปลือกได้อยู่ดอก 2 โล บ่ คันบ่ว่า 3 โลเด้อพี่น้องเอ้ย เนื้อนั่น ถึงโลบ่บุ ข้อยว่าบ่ถึงดอก เนื้อน่ะบ่ถึงโลดอกจ้ะ เล็มๆ กินก่อนเสียดาย กรีดเองปอกเอง เพราะว่าแม่ค้าลาวบอกว่า อันเจ้ากินหมากนิ่มมื้ออื่นเด้อ ลาวว่า ก็อีหลาหน่อยเพิ่นอยาก มื้ออื่นบ่ไหวดอกจ้ะ <laughs> เอาละจ้ะ ได้เท่านี้แล้วค่ะ 4 โล 2 เอา คันจะไปเบิ่งแม่ดวงก็ไปตามเบิ่งกันในคลิปกินเด้อจ้า มื้อนี้ไปแล้ว ในคลิปนี้ขอตัวก่อนเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปกินจ้า ตามไปกิน ตามไปเบิ่งกันในคลิปกินเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ <laughs> อีหล่ามันจะตกแตกบ้างก่อน ตอบให้แม่นะลูก